สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และก็อยู่กับคุณปาร์ค
ครับ
นะครับผมก็คือเป็นอีกหนึ่งผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ และก็สัตว์ชนิดอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยกับการพูดถึงการเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ก่อนนะครับ ว่ามีความเป็นมาหรือว่าจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงอย่างไรบ้างครับพี่
ครับ จริงๆเริ่มต้นเลยผมไปเดินตลาดร้านร้านขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับผม
ก็คือเออก็มีความสนใจก็เลยคุยกับแฟน
ครับ
เอาเริ่มแรกเลยเอามาเลี้ยงสี่คู่
ในในนกหงส์หยก
ในนกหงส์หยกสี่คู่เลยครับเกือบปีครับไม่ไข่
ครับ อืม
เกือบถอดใจแล้วคือแบบกะแบบเออจบละเราเราว่าเออพอดีกว่า
ครับ
ใช่เพราะตอนแรกคิดว่าถ้าถ้าเริ่มแบบมีลูกมีอะไรก็จะต่อยอดขยายไปเรื่อยๆ
อืมครับผม
ครับก็เลยแต่จริงๆแล้วผมก็อยู่ในกลุ่มมาสักพักแล้ว
อืมอืมครับ
ครับแล้วพอก็ไปดูเทคนิคต่างๆจนว่าอ๋อเราก็ลืมไปว่าเขาเราไม่ได้ให้แคลเซียมเขา
อ๋อ ก็คือมีแต่อาหารอย่างเดียว
ใช่ ใช่
ครับ
เราให้กะเพราให้อะไรโอเคแต่เราขาดแคลเซียมตอนนั้น
อืม ครับผม
แล้วพอเราเอาแคลเซียมมาให้เขาไม่เกินเดือนเขาก็เริ่มมีชุดแรกให้เรา
ก็ อ่าครับ
เราก็มีกำลังใจในการเพาะเลี้ยงครับ
อืม ครับ ก็แสดงแสดงว่าจุดเริ่มต้นในในการเลี้ยงเนี่ยคืออาจจะเริ่มต้นด้วยกับความชอบในสีสันของนกหงส์หยก
ครับผม
แล้วก็ก็ก็นำมาเลี้ยงโดยยังขาดประสบการณ์ด้วย
ครับ
อ่าครับ
อ่าผมเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์โดยพื้นฐานอยู่แล้วอะครับตั้งแต่เล็กๆเลย
อืม ครับผม ครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ก็คือจากการเลี้ยงเนี่ยก็คือเราอาจจะไม่ไม่ได้มองถึงว่านกหงส์หยกสิ่งที่จำเป็นอาหารสำหรับนกหงส์หยกนอกจากเมล็ดธัญพืชแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง ก็คือในส่วนของนกที่ไม่ไข่เนี่ยอันนี้ขอเสริมว่าก็คือนกหงส์หยกเนี่ยเวลาที่เขาจะไข่เนี่ยเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าหาแคลเซียม
ครับ
มาเตรียมในการสร้างเปลือกไข่ในการสร้างไข่ ถ้านกขาดแคลเซียมเนี่ยบางทีต่อให้เขาผสมพันธุ์กันเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะ ผลิตไข่ออกมาได้เพราะเขาต้องดึงแคลเซียมที่สะสมอยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการให้แคลเซียมไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมชนิดน้ำหรือว่าแคลเซียมก้อนหรือว่าจะเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติกระดองปลาหมึกหรือว่าที่เรียกกันว่าลิ้นทะเลเนี่ยก็คือมีความสำคัญควรมีติดกรงอยู่ตลอด
ครับ
อันนี้คือจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะที่เราเลี้ยง
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วจากสี่คู่ที่มันเริ่มที่จะให้ผลผลิตมาแล้วอันนี้เราต่อยอดอย่างไรบ้าง
อ่า ผมก็เริ่มไปหานกเพิ่ม ก็คือเรา เรา เราโอเคแล้ว เรามีความรู้ทางด้านที่จะสามารถทำให้เขาไข่
ครับ
มีลูก โตมาลงรังได้ปกติ
ครับ
เราก็เลยไปหาซื้อสีที่เราชอบ
อืมครับ
แล้ว แต่เราก็จะเป็นแบบมองแบบว่า สีที่แบบโอเค เอาไปต่อยอดได้
ครับ
คือหงส์หยกอะครับ หรือนกอื่น ๆ อะ ม มันก็เหมือนการผสมสี
อ่าครับ
มันก็เหมือนการเอาแม่สีมาผสมให้ออกสีนั้นสีนี้ตามเป็นไปตามที่ใจเราหวังไหม
ครับ อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้อะครับ
ครับผมก็คือมีมีการหาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่หาเข้ามาเรื่อยๆ
อ่าครับผมแล้วจากเอ่อจุดเริ่มต้นในการนำเข้ามาสี่คู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือมีทั้งหมดประมาณกี่คู่แล้ว
สามสิบหก คู่ครับ
สามสิบหกในระยะเวลาหลายหลายปีไหมจากที่มีสี่คู่
เอ่อ เกือบ สี่ ปีครับ
กับสี่ปี
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าก็ก็ทยอยนำเข้ามาเรื่อย
ทยอยใช่ครับ ก็คือดูสีที่ถูกใจจริงๆตามท้องตลาด
ๆครับ
แล้วเราก็
อืม
รับเข้ามา
ครับผม
ในฟาร์มของเราครับ
ครับแล้วเรามีการเก็บอ่าลูกพ่อของที่บ้านเอาเอาไว้ต่อยอดบ้างไหมหรือว่าเอานำเข้ามาทั้งหมดเลยที่เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเก็บบางส่วนจาก
เก็บ เก็บบางส่วนครับ พ่อแม่จากภายนอกเอามาเพาะพันธุ์
อ่า ครับ
เอามาผสมจากแต่หลาย ๆ ที่พอได้ลูกนกสี
อืม
หรือว่าทรงลายอะไรที่เราต้องการอยากจะต่อยอด
ครับ
เราก็นำเก็บมาขึ้นทำต่อครับ
อืมครับผมแล้ววิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลอันนี้อ่าบอกเทคนิคสำหรับคนที่สนใจหรือว่ามือใหม่หน่อยจากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราเวลาที่ไปเลือกซื้อนกตามร้านค้าเนี่ยเราควรมีวิธีการเลือกหรือว่าซื้ออย่างไรบ้าง
อ่า หนึ่ง ความแข็งแรงของนก
ครับ
สุขภาพร่างกาย ตูดไม่แฉะ
ครับ
นิ้วครบ
ครับ
อ่า body ต่าง ๆ คือโอเค เรา ตาม ตามที่เราแบบว่า พอใจแล้ว
ครับ
ครับ แล้วก็ แล้วก็ค่อยไปดูเรื่องสี แต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วอะ เวลาเราไปอะ เราก็จะมองเรื่องสีก่อน
อ่าใช่ใช่ครับผม
ใช่ทุก อาจ อาจจะเป็นหลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะมองเรื่องสีแล้วค่อยไปมุ่งเน้นเรื่องสุขภาพ
ครับ อ่าครับ
แต่ผมก็เป็น ผมก็เป็น
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือ
แต่คือพอมองสีปุ๊บ สุขภาพได้เราก็นำ
อืม
มา
ก็คือองค์ประกอบโดยรวมอ่า
องค์ประกอบโดยรวมใช่ครับ
ก็คือสีเนี่ยสีสันในนกหงส์หยกบอกก็คือใครเห็นเนี่ยก็ต้องมองสีเป็นเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเราเห็นสีแล้วเนี่ยก็คือ อยากให้มองส่วนสำคัญในเรื่องของสุขภาพด้วยอ่าเวลาที่เราไปดูตามร้านค้าเนี่ยอันนี้ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันเราก็ควรเลือกดูหลายๆร้าน
ครับ
อ่าอย่าใจร้อนในการซื้อนกจากร้านค้าถ้ามีหลายร้านให้เราดูทุกร้านเลยแล้วก็ดูร้านที่เขามีนกที่อยู่ในกรงที่ไม่แออัดจนเกินไปมีความสะอาดพอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็ดูนกในกรงโดยรวมว่านกโดยส่วนมากเนี่ยมีสุขภาพดีหรือเปล่าอาจจะใช้นิ้วแตะกรงหรือว่าทำให้เขา ทำให้เขามีการตอบสนองที่ดีเพราะว่าถ้านกมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเวลาที่ที่เราไป เราไปแตะกรงหรือว่าเราไปกระตุ้นเขาเนี่ยเขาจะมีการตอบสนองที่ดีมันบ่งบอกถึงถึงสุขภาพที่แข็งแรงด้วยแล้วองค์ประกอบอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาดของตัวนก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ดวงตา ที่มีความที่มีความสดใสมีความกระปี้กระเป๋าโดยรวมนะครับก็คือการเลือกซื้อนกจากไม่ว่าจะเป็นจากร้านค้าหรือว่าจากจากฟาร์มก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่ผมก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าควรควรเลือกซื้อตามตามฟาร์มนะตามผู้เพาะเลี้ยง
ครับ ครับ
จะดีที่สุดเพราะเราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการเลี้ยงด้วย
ครับ
ได้เห็นสภาพแวดล้อมของผู้เพาะเลี้ยงด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เรา มาดูในในส่วนของ กรงเพาะเลี้ยงหน่อยเพราะหลายๆที่ที่ไปมาเนี่ยผมเห็นกรงส่วนมากจะจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อันนี้ไซส์ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าน้อยที่
ครับ อ๋อ
คนเลี้ยงนกหงส์หยกจะจะใช้อ่าจะใช้กรงไซส์ขนาดนี้อันนี้
ใช้ ครับ
ถามจาก ความรู้สึกจากจากประสบถามจากประสบการณ์ที่เลี้ยงโดยตรงเลยว่ากรงขนาดนี้ มันเหมาะที่จะเลี้ยงนกหงส์หยกไหมมันเล็กไปไหมหรือยังไง
สำหรับผม ผมว่าเพียงพอ
ครับผม
เพียงพอสำหรับการ การเพาะ หนึ่ง กรงต่อ หนึ่ง คู่
ครับผม
ครับผม และและผลผลิตก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากรงใหญ่
ก็คือ
เพราะว่าผมก็ทดลองกรงหมอนใหญ่เหมือนกัน
อืม อ่าก็คือเราเคยเลี้ยงทั้งสองแบบ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็ได้พื้นที่เยอะ
ครับ
ในการจัดวางกรงอะครับ
อืมก็คือมันมันมีข้อดีแตกต่างกัน
ครับ
ถ้าคนมีพื้นที่เยอะพื้นที่กว้างจะใช้กรงใหญ่
ครับ
ข้อดีของมันก็อ่านกก็ได้ออกกำลังกายมีพื้นที่ในการบินอะไรมากมายแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยกรงไซส์ขนาดอันนี้อันนี้เขาเรียกไซส์ประมาณไหน
ครับ ครับ หมอนเล็กครับ
อ่ากรงหมอนเล็กเนี่ยก็สามารถเลี้ยงนกหงส์หยกได้ต่อหนึ่งคู่เพราะว่าข้อดีของกรงหมอนเล็กหนึ่งประหยัดเนื้อที่
ครับ ครับ
สองก็คือนกเข้าคู่ได้ง่าย
ครับ
นกมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่ในการหนีเท่าไหร่
อา <chuckles> คันนี้ ใช่ครับ
อ่ามันก็จะผสมผสมพันธุ์ได้ง่ายด้วยอันนี้ก็เป็นข้อดีของกรงหมอนเล็ก
ครับ ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนแล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่
ครับ
ของแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้ก็ แนะนำนะครับอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งขนาดของของกรงในการเพาะเลี้ยงนกหงส์หยก
ครับผม
ก็ การันตีเลยว่าไม่ไม่มีปัญหาในการ
ไม่ไม่มีผลต่อการเพาะพันธุ์ครับ
อ่าต่อการเพาะพันธุ์ต่อการเข้าคู่กัน
ครับผม
และอันนี้ที่เห็นแตกต่างจากฟาร์มอื่นๆก็การใช้เขาเรียกว่า อันนี้ที่ใส่อาหาร
ครับ
อ่า ที่เราเลือกใช้แบบนี้เพราะมันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างครับ
หนึ่ง คือ เวลานกหงส์หยกเขาจิกอาหารอะเขาจะมีช่องในการทิ้งเปลือกอยู่ด้านล่าง
ครับ อ่าครับผม
อยู่ อยู่ตรงขาเขา เพราะว่านกหงส์หยกแทะเสร็จเขาก็จะคุ้ย ๆ ลงมามันก็อาจจะมีเมล็ดปนลงมาบ้าง
ครับ
แต่ก็ส่วนน้อย
อ่า
แล้วก็ ด้านบนจะมีฝาปิดเพื่อที่ป้องกันฝุ่น เศษอาหาร
ครับ
หรือว่า ส อ่า สิ่งสกปรกอะลงไปปนกับอาหารของเรา
อืม ครับ
ซึ่งจะอยู่ได้หลายวัน เพราะว่าหงส์หยกเนี่ย
ครับ
เวลามีลูกเนี่ยเขาต้องการอาหารเยอะ
อ๋ออาหารเยอะอ่าครับผม
ซึ่ง ซึ่งผมลองใช้ถ้วยสีแล้ว วันหนึ่งนี่
ไม่พอ
ไม่เพียงพอ ถ้าถ้า
อ่า
ถ้ารัง ถ้ารังต่อรังเนี่ย
ถ้ามีลูกจำนวนเยอะอืมครับ
ห้าถึงหกตัวขึ้นไปอะ ใช่ครับ ไม่เพียงพอ นกก็อาจจะโตช้าหรือผอม หรือว่าบางตัว
อืม
ที่ตัวเล็กหน่อย อาหารไม่เพียงพอก็อาจจะ
ครับ
กลับดาวได้ครับ
อ่าก็แสดงว่าคือถ้าเราเลือกใช้แบบเนี้ยหนึ่งเราสามารถใส่ได้ในปริมาณที่เยอะ
ใช่ครับ
ก็คือนกแต่ละคู่แต่ละตัวเนี่ยก็คือการกินอาหารเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
บางบางบางคู่ที่เลี้ยงลูกอาจจะกินเยอะหรือบางคู่ที่มีลูกจำนวนเยอะเขาก็ต้องการอาหารที่มันเยอะด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็คือถ้าเราใส่อาหารที่มีภาชนะที่จำกัดเนี่ยบางทีอาหารไม่เพียงพอ
ครับ
ลูกนกที่หลายตัวตัวท้ายๆบางทีเขาก็ได้อาหารไม่เพียงพอก็อาจจะออกมาไม่สมบูรณ์บ้างหรือโชคร้ายกว่านั้นก็คืออาจจะสูญเสียนกในตัวท้ายๆลูกนกในตัวท้ายๆได้
ใช่ครับ ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือแบบนี้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ประหยัดเวลาในการในการให้ด้วยเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการดูอาหารเราก็สามารถ
ใช่ครับ ครับ
จัดการในเรื่องน้ำหรือว่าใน
ในเรื่อง
ในเรื่องอย่างอื่นได้
ครับผมใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ ที่เห็นเนี่ยก็คือ มันมันไม่ทำให้อาหารชื้นด้วยใช่ไหมแบบนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า เพราะว่าถ้าเราให้เป็นถ้วย ให้เป็น กล่องพลาสติกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางทีถ้าอากาศชื้นๆแบบนี้นะมันทำให้เกิดความชื้นในอาหาร
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดโรคในนกด้วย
เกิดโรค ใช่ครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวให้พี่พาเดินดูหน่อยแล้วกันว่า
อ๋อ ได้ครับ
ว่า วิธีการเลี้ยง ในในบางส่วนแล้วกันนะครับว่า
ครับ
เรามีวิธีการเลี้ยงอะไรยังไงบ้างมีอาหารเสริมอะไรบ้างเอาตรงนี้เลยแล้วกันที่ผมเห็นอันนี้แปลกตามากอันนี้คือพี่ให้
อาครับ
อะไรกับนกเอ่ย
อ่า ลูกใต้ใบครับ ต้น ต้นลูกใต้ใบครับ
ต้นลูกใต้ใบ
ใช่ครับ
อันนี้
เขาจะเป็น
ประโยชน์หรือว่าข้อดีของมันคือ
สรรพคุณคือล้างพิษ
อ๋อ
ล้างพิษแล้วก็ อ่า แก้ไข้ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนอะผมจะให้ แต่ไม่ได้ให้ทุกวัน
อืมอืมอืมครับผม
จะให้อาทิตย์ละครั้งหรือ สอง ครั้งครับ
ครับ
นอกเหนือจากกะเพราอะครับ
อ๋อมันก็เหมือนเป็นเป็นยา
เป็นสมุนไพร
อ่าเป็นสมุนไพร
ใช่ครับ
อ๋อก็ช่วยให้นกมี
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพที่ดี
เพราะว่า อ่า อย่าง อย่างตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นระบบปิดสักเท่าไร
อ่าครับผม
ละอองฝน หรืออะไรเงี้ย
ครับ
แต่ แต่ผมจะบอกว่าผมเลี้ยงมา ส เกือบ สี่ ปีเนี่ย นกผมยังไม่เคยป่วยตายนะครับ
อ๋อก็คือเราเลี้ยงในสถานที่เปิดด้วย
ใช่ ใช่ครับ
บางทีก็โดนละอองฝนบ้าง
โดนโดนครับ
อากาศร้อนก็ก็ก็ถือว่าก็ร้อน
โดนครับอันนี้คือบังแดด แต่แต่จริง
อ่า
ๆ คืออยากให้แดดเขาส่องมาด้วยตอนช่วงบ่าย
ครับ
ใช่ครับ
อ่าก็คือเราก็ให้เสริมจากพวกเอ่อกะเพราอะไรแล้วก็เป็นอันนี้เป็นเป็นลูกใต้ใบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อวิธีการให้ก็คือ
สด ๆ เลยครับแต่ก็คือ
สดสด เหมือนกะเพราใช่ไหม
ใช่จะขึ้นตาม ตาม ตามแถวบ้านผมอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เนี่ยตามบริเวณบ้านผมก็ถกมาล้างดินออกจากราก แล้วผมก็ให้ทั้งรากเลยใช่
อ่า ให้เลยแล้ว
ถ้ายาวหน่อยเราก็หักต้นงอไว้เข้าไป
ครับ แล้วแบบนี้เราต้องเก็บออกไหมหรือเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้
เอ่อ ปล่อยเลยครับ แต่ว่าถ้ามันเริ่มแห้งผมก็จะเอาออก ถ้ามันดูแบบเหมือนรกรังแล้วอะไร
อ๋อ
เพราะว่าปล่อยแห้งไปเลย
ครับ
แล้วมันโดนความชื้นอะ ต้นที่แห้งอาจจะเกิดเชื้อราได้
อ๋อก็เป็นก็เป็นโทษอีกเหมือนกันจากจากสิ่งที่มีประโยชน์ก็เป็นโทษได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างที่พี่ให้เนี่ยคือสัปดาห์หนึ่งในช่วงฤดูฤดูฝนอย่างเงี้ยสัปดาห์หนึ่งเราให้
ก็ สอง วันครั้งครับ
สองวันครั้งสลับกับกะเพราแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการหาสมุนไพรแบบบ้านๆนี่แหละนะครับในการดูแลนกด้วย
ครับ ครับ
ผมก็ว่ามันมันมันดีอย่างหนึ่งคือบางทีเรา ถ้าเราใช้ในเรื่องของยา มากเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจทำให้นกโทรม
ครับ ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น พืชเป็นสมุนไพรของประเทศไทยเนี่ยที่นกหงส์หยกกินได้เนี่ยผมก็แนะนำนะคือ
ครับ
หาให้กินไม่ว่าจะเป็นตะไคร้
ครับ
หรือแม้แต่กะเพราใบมะกรูดนี่ก็ได้เช่นเดียวกันยิ่งอากาศชื้นๆเนี่ยใบมะกรูดหนึ่งใบเด็ด ให้มันมีกลิ่นหน่อยใส่ไว้ในไว้ในรังเพาะก็ได้
อ๋อ ครับ
ช่วยให้เขาเรียกว่าช่วยให้นกไม่เป็นหวัดสดชื่นเพราะมันมีกลิ่นหอมไล่แมลงได้ด้วย
ครับ โอ้ ครับ
นะครับอันนี้ไม่ผมไม่ได้บอกว่าผมรู้ด้วยว่าอะไรนะก็นำความรู้จากการพูดคุยจากผู้เพาะเลี้ยงเนี่ยแหละก็นำมานำมาบอกต่อเอ่อเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้เพาะเลี้ยงท่านอื่นด้วย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงนกหงส์หยก
ใช่ ของผมก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ
เดี๋ยว ครับ
หญ้าขนผมก็ให้นะครับ
อ่าหญ้าขนด้วยอันนี้ก็
เพราะว่าหญ้าขนอะก็จะมีพวกไฟเบอร์กับวิตามินซี
อืม ครับ
ใช่ครับ
เป็นวิตามินธรรมชาติชั้นดีแต่ก็ควรหาแหล่งที่ปลอดภัยหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> อันอันอันนี้เรื่องสำคัญเพราะว่า
ใช่แล้วก็
บางบางทีเราไปเด็ดตามท้องไร่ท้องนาอาจจะมีสารพิษบ้างอ่าครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรา
มียาฆ่าแมลงได้ มีอะไร
พาไปดูสัตว์ชนิดอื่นด้วย
ได้
นอกจากนกหงส์หยกแล้วก็ด้านหลังเลยแล้วกันใกล้ๆก็จะเป็นนก
ได้ Sun Conure ครับ
ซันคอนัวอ่ะดูหน่อยอ่ะให้ให้ให้พี่เดินนำเลย
ครับ
อันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ
อ่า สี่ คู่กับอีก
สี่คู่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นพวกพ่อแม่พันธุ์แล้ว
พ่อแม่พันธุ์แล้วครับ เคยเคยให้ผลผลิตแล้วครับ
อัน อ่าครับผม
อันนี้ก็กำลังตั้งท้องกันอยู่
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ที่ตั้งท้องนี่อันนี้เป็นลูกเพาะที่บ้านไหมหรือว่าเป็น
ไม่ใช่ครับ
อ๋อก็คือนำเข้ามาเหมือนกัน
เป็นเป็นนำเข้ามาครับ
อ่าอันนี้
ลูกเพาะจะเก็บไว้ตัวเดียวคือตัว
อ๋อตัวด้านหน้าใช่ไหมครับอันนี้แบบนี้เขาเรียกเขามีชื่อเรียกเฉพาะไหมเป็นพวกเรดเป็นพวกเหลืองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อ๋อ อันนี้เป็น Sun Conure ธรรมดาครับปกติใช่
อ๋อเป็นธรรมดาอ่า
ถ้า ถ้าเป็นพวก Pied จะเล็บขาว แล้วก็หางเหลือง
อ๋อครับผม
ครับ แล้วก็ถ้า Red ก็คือจะเป็นแดงทั้งตัวเลยแดงใช่
ทั้งตัวเลยไม่ติดเขียวอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่า
อ่ามี มีเขียวครับ แต่ว่าจะแดงกว่านี้ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าจะน้อยใช่ไหม ครับอืมอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของ
ครับผม
sun conure สักเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ด้านหลังผมเห็นเป็นกรงรวมของนกหงส์หยก
ใช่ กรงรวมครับ
อ๋อแล้ววิธีการจำหน่ายนกหงส์หยกนี้เรามีวิธีไหนบ้างเพราะว่านี่ก็เลี้ยงหลายคู่นะว่า
ครับ
จำนวนลูกนกออกมาแต่ละเดือนก็น่าจะหลายตัวอยู่
ก็ คือถ้าเราไปส่งตาม ตามร้านขาย
ครับ
อาหารสัตว์เราก็จะคัดหน่อย
ครับ
คัดสีธรรมดาหน่อย
อ๋อ ครับ
แต่ แต่ก็จะมีบางครั้งก็ต้องให้หลุดไปบ้าง เพื่อที่ให้เพราะว่าร้านเขาก็จะรู้เรื่องสีเรื่องอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อครับ
เราก็ต้องหลุดไปบ้างเพื่อที่ว่า เออ มีของดีไปให้ร้านเขา
อ่า
หน้าร้านบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับก็เหมือนพึ่งพากัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเก็บของดีอย่างเดียวเหมือนกับพูดง่ายว่านกเกรด
ใช่
A เหมือนกันอาจจะ
ครับ
A บวกกับ A ธรรมดา
ก็ประมาณนั้นครับ
เราจะเก็บ A A บวกอย่างเดียวแล้วเอา A ธรรมดาไปให้ร้านค้ามันก็ดูไม่ดี
ใช่ครับ
อ่าเป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
อาจจะมี A บวกไปบ้างเล็กน้อยเราก็เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาไว้ขายทาง
เอาไว้ขายทางลูกค้าใช่ครับ
ออนไลน์
ที่ที่เขาติดต่อมา
อ่า ครับ
ครับ
ก็คือไว้ขายที่ฟาร์มด้วยเอาไว้ขายทางออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนบางส่วนก็เอาไปส่งร้านด้วย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการการขายของแต่ละฟาร์มเพราะว่าบางคนอาจจะมีอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเลี้ยงนกหงส์หยกแล้วจะเอาไปขายที่ไหน
ครับ
ก็คือนกหงส์หยกเอาง่ายๆในเรื่องของราคาเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตามตลาดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สัตว์ชนิดอื่นก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นนกชนิดไหนก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ
มันมีขึ้นมีลงเหมือนกันหมดแต่ว่านกหงส์หยกเนี่ยมันราคาถามว่าราคามันแพงไหมมันไม่แพงเวลามันลงมันก็ดูยิ่งน้อยไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นนะบางทีเขาเขาหลักหลายพันหลักพันเวลาเขาลงเนี่ยบางทีมันอาจจะจะดูว่าจำนวนมันยังเยอะอยู่
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องของราคาขึ้นลงเนี่ย เราจะไปซีเรียสอ่า
เลี้ยงเลี้ยงเพราะรัก เลี้ยงเพราะชอบดีกว่าครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งอย่างที่พี่ทำก็คือส่วนหนึ่งเราก็เอาไปขายออนไลน์
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปส่งร้าน
ใช่ครับ
เพื่อเป็นค่าอาหารในการเลี้ยงนกในรุ่นต่อๆไปด้วย
ใช่ครับ ก็คือที่
อ่า
ที่ผมเพิ่มจำนวนขึ้นมาไม่ได้ว่า เฮ้ย ต้องการอยากจะมีเยอะหรืออะไรคือ
ครับ
ผมต้องการเลี้ยงให้นกเขาเลี้ยงตัวเองได้
อืมก็คือสามารถหมุนเวียนได้
ใช่ครับ ก็คือชุดนี้ไปอาหารมาสามารถเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงได้ อันเนี้ยคือ
ใช่
ผ ผมว่าประสบความสำเร็จตรงที่ว่านกเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืม ครับผมถ้าเราเลี้ยงจำนวนน้อยเนี่ยนกมันไม่พอที่จะเอาไปขายอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ มันไม่เพียงพอกับค่าอาหาร
ใช่เพราะว่าในช่วงที่ราคามันตกเนี่ย คือมันมันไปไม่ได้เพราะว่าเมื่อราคาตกเนี่ยจำนวนนกมันต้องเยอะขึ้น
ครับ
อ่ามันถึงจะไปได้แต่ถ้าช่วงราคาที่มันดีหน่อยจำนวนนกอาจจะน้อยหน่อยแต่มันก็ไปได้แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมามันคือมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่าราคาพิเศษที่อาจจะให้กับตัวเราในการเลี้ยงอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของแต่ละคนละกันนะครับส่วนที่นี่ก็คือใช้วิธีคิดในการที่ให้นกดูแลตัวเอง
ครับ ครับผมใช่ครับ ครับผม
ใช้ใช้นกเลี้ยงนก
ใช่ครับ
อ่าครับผม ส่วนในด้านหลังเห็นแดงๆอันนู้นก็เป็น
อ่าไก่สวยงามต่างประเทศครับ
เป็นไก่ อ่าไก่สวยงามแต่แต่นั้นเราไม่เดินไปดูแล้วกันเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านหลังโอเคไปเดี๋ยวไปด้านหลังกัน
ครับ ได้ครับ นี่เริ่มจะเข้านอนกันแล้ว
โอ้
เพราะว่า
อ๋อเริ่มจะเข้านอนอ่าอันนี้เรามามืด
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ไฟเราพอไหมน่าจะพออยู่ อันนี้เป็นไก่
อันนี้เป็นไก่โปแลนด์ครับ
อ๋อไก่โปแลนด์
สี Gold Red ครับ ตัวผู้
อ๋อ แต่อันนี้ที่เราแยกนี่สมมุติว่าเราจะผสมพันธุ์นี่เราก็เอาตัวเมียเข้าเข้ามาใส่
ใช่ครับ คือผม ผมจะจับ ผมจะจับตัวเมียมา มาขึ้นทับ แล้วก็จะแยกตัวเมียออกไปเหมือนเดิม
อ๋อแสดงว่าเขาเชื่อง
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเรา เราเลี้ยงให้เขาคุ้นเคยกับเรา
คือเราสามารถจับให้เขาขึ้นทับได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
คือ คือแต่ว่าเราต้องดูความพร้อมตัวเมียนะครับถ้า
ครับ
ถ้าตัวเมียพร้อมเราถึงจะจับผสมพันธุ์
อืม
ใช่ เราจะไม่ จะไม่ขืน เราจะไม่ขืน
อ๋อ
ฝืนธรรมชาติ
ครับผม
ครับ
อืมอันนี้ก็คือเราเลี้ยงเพื่อ เอ่อให้คงไว้ในในในความสวยงามของมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอ๋ออันนี้จับได้
ได้ครับ
อ๋อแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้เคยได้ที่ หนึ่ง มาครับ
อ๋อตัวนี้เคยเคยผ่านการประกวดด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกเป็นสีอะไรครับพี่
อ่า สีไก่โปแลนด์ดำหัวขาวครับ
ไก่โปแลนด์ดำหัวขาว
ใช่ครับผม
แสดงว่าในใน ในไก่โปแลนด์นี่เขามีหลายสีใช่ไหมที่เขาเล่นกันอ่าครับผมอันนี้ได้รางวัลอะไรมาครับพี่ตัวนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ เอ่อ ได้รางวัล ชนะเลิศถ้วยนายกเทศมนตรีนนทบุรีอะครับ
อืม ครับอันนี้เป็นเป็นเพศผู้นะ
เพศผู้ครับ
อ่า
เพศเมียก็ได้ที่ หนึ่ง เหมือนกันอยู่กรงนู้น
อ๋อครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเพศผู้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเพศเมียกันเพศเมียเขาสีเดียวกันนี้ไหม
สีเดียวกันครับ
วิธีการเลี้ยงการดูแลยากไหมสำหรับไก่ซิลกี้ไก่โปแลนด์พี่
เอ่อ จะเลี้ยงแตกต่างกันครับ โปแลนด์กับ Silkie
ครับ
Silkie ต้อง ต้องมีความ สะอาดหรือว่ามีความทะนุถนอมมากกว่านิดหนึ่ง
อืม
เพราะขนเขาเป็นขนละเอียดอะครับ
แล้ว อ๋อและในเรื่องของอาหารล่ะครับ
ในเรื่องของอาหารผมใช้เป็นอาหารสำเร็จรูปผสมกับอาหาร ข้าวเปลือก
อ๋อข้าวเปลือกบ้านเรา
ใช่ครับ แล้วก็มีหญ้าให้เขา
อืมอ๋ออันนี้ไข่ที่มีนี่คือเขาไข่ไข่ทิ้ง
ใช่ครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ผสมเราก็
อ๋อเขาก็ไข่เหมือน ตามธรรมชาติของเขาเขาก็จะไข่
จริง ๆ ใช่จริง ๆ แล้วไก่โปแลนด์เนี่ย
แต่ไม่มีเชื้อ
ไก่โปแลนด์เนี่ย ไข่ดกไม่ ไม่ ไม่แพ้ ไม่แพ้ไก่ ไก่ไข่เลยนะครับ
ไก่ไทยอ๋อไก่ไข่อ๋อ
ใช่จำนวนไข่ต่อปีเขาเยอะนะครับ
อืมครับ
บาง บางท่าน บางท่านเขาเลี้ยงเพื่อความสวยงาม แล้วก็เก็บไข่กินด้วยนะครับ
อ๋อเก็บไข่กินได้เหมือนอ๋อแสดงว่าคือถ้าเราไม่ได้ผสมพันธุ์เราก็สามารถเอาไข่เขามากินได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เมื่อ เมื่อ เมื่องานที่สวนปาล์มฟาร์มนก อ่า
อันนี้ตัวเมียทั้งคู่
ใช่ ตัวเมียทั้งคู่ครับ ซึ่งเขาไม่ ไม่ ไม่ทำร้ายกัน ผมก็จะรวมกันไว้
อืม
ก็ได้รางวัลมาทั้งคู่เหมือนกัน
อันอันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นสี Gold Red ครับ ไก่โปแลนด์เหมือนกัน แต่เป็นสี Gold Red
อ๋ออันนี้สีนี้หายากไหมโกเลสหรือ
เอ่อ ค ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ผู้เพาะเลี้ยงน่าจะทำกันน้อย น่าจะน้อย
ครับ
ใช่ครับ
แล้วและในกลุ่มของผู้เพาะเลี้ยงเอ่อพวกไก่สวยงามเนี่ยไก่บาม่าไก่ซิลกี้ไก่เนี่ยมีในประเทศไทยเยอะไหมพี่
มี มีหลายท่านนะครับ
ครับ
มีหลายท่านนะครับ แล้วก็เกรดสวย ๆ หลายท่านเลยครับ
แบบเนี้ยราคาแรงไหม
เอ่อ ถ้าเป็นฟอร์มนี้ผมก็จะขายอยู่ สามพัน ครับ
สามพัน
ใช่ครับ
ราคาระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนี่ต่างกันไหม
อ่า เท่ากันครับ
อ๋อคือราคาเท่ากัน
ใช่
คือ
ถ้า ถ้าเป็นลูก ลูกไซซ์ สอง เดือนครึ่ง
ครับ
ไม่เกิน สาม เดือน ปรับ ตัวละ แปดร้อย คู่ละพันห้า
คือ คือยังไม่ออกฟอร์มใช่ไหม
อ่า ค่อนข้างดูได้แล้วครับ
อ๋อค่อนข้างดูได้แล้ว
ใช่ครับแยกเพศได้แล้ว
และและ แล้วถ้าตัวเล็กๆเลยเขาขายไหมถ้าเป็นไก่บ้านๆพวกลูกเจี๊ยบอะไรอย่างงี้เขาขายไหม
เอ่อ ทางผมไม่ได้ขาย เพราะว่าผมกลัว ส ส่งไประยะทางไกลอะ กลัวเขา
อ๋อกลัวเขา
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ดีสภาพไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป พาไปดูก็ได้ครับ ลูกไก่มี มีไซซ์รุ่น ๆ อยู่
อ๋อ
อีกกรงหนึ่ง
ครับโดยส่วนมากเขาจะซื้อไซส์ที่มันดูดูได้แล้วประมาณตัวละประมาณแปดร้อยแบบนี้ใช่ไหมหรือ
ใช่ครับก็เมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ส่งไปชุมพรกับกรุงเทพ
อืม
ไซซ์นี้ครับ
ครับผมอืมอายุเขาประมาณกี่ปีที่เขาถึงผสมพันธุ์ได้ครับพี่
เอ่อ เจ็ด เดือนขึ้นไปก็ผสมได้แล้วครับ
เจ็ดเดือนขึ้นไปคือทำได้เราเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนไก่บ้านทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าเราแบบว่าเรา
อ่า
ผมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทำเยอะ
ครับ
เราก็ห่วงเรื่องสุขภาพเขาด้วยเราก็เลยแบบว่า
อืมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะ
โอเคเดี๋ยวงั้นไปดูลูกไก่หน่อยละกัน
ได้ครับ
อันนี้พี่ modify เองเลยไหมโรงเรียน
ใช่ครับ ตามสไตล์ ตามความคิดผมเลยครับ
โรงเรียนน่ารักมากเลย
<chuckles> ฝนตกเฉอะแฉะหน่อย
อ่าไม่เป็นไรครับผม
เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่
อ๋อ อุ้ยนี่น่ารักยิ่งกว่าพ่อแม่อีก
ใช่ครับ ฟอร์มเขาก็จะประมาณนี้เลยครับ ระวังน้ำหยดนะครับ
แบบแบบนี้คือ
ก้าวเข้าไปได้นะครับ
แบบนี้คือตัวละแปดร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยกเว้นไอ้ตัวโตใช่ไหมหรือไอ้ตัวโตก็แปดร้อยเหมือนกัน
นี่นี่เลยครับ นี่เลยครับ
ทั้งหมดเลยแปดร้อย
ใช่แต่ว่าตัว ตัวน้อย ก็คือเขาคอกเดียวกัน แต่ว่าผมใช้เครื่องฟัก แล้ว
อ๋อ
ระยะเวลาการฟักตัวอะ เขา
ครับครับ
ไล่ระดับไปอะครับ
อ๋ออันนี้คือข้อเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ
แล้วก็จะเป็นหัว สอง ชั้นทั้งหมดอะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ที่ติดดำนี่คือเขาไม่ลอกแล้วใช่ไหม
ติดดำตรงไหนครับ?
ที่หัวตรงตรงหน้าผาก
อ๋อ ตรง ตรง ตรงหน้าผาก
ใช่ อ่า
ก็คือ ใช่ครับ เขา เขาจะเป็นแบบนี้
อ๋อทรงเขาแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่โข ทรงเขาแบบนี้ครับ
อ๋อ
เขาตรง ตรง ตรง ตรงเหนือ เหนือหงอนขึ้นไปอะ เขาจะเป็นสีดำอย่างงี้อยู่แล้วครับ
อ่า อ๋อครับ
ใช่ครับ
อืมสวยสวยอ่าและอันนี้อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นอีก อีกรุ่นหนึ่งอะครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกไซส์หนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อโตมาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยตัวเล็กน่ารักอ่ะ
ใช่ แล้วก็นั่นน่ะครับ
น่ารัก
ที่ ที่ถ่ายทีแรก ก็คือพ่อ พ่อเขา
ครับ
พ่อแม่พันธุ์ของฟาร์มครับ
เออน่ารักกับตัวโตอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะไก่
ครับผม
ไก่ไก่ซิลกี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะบาม่า
อาโปแลนด์ครับโปแลนด์
ไก่โปแลนด์
ครับ
อ่าก็ราคาก็ตามที่บอกนะครับ
ใช่ครับ
อ่าหรือว่าจะมาดูที่ฟาร์มก็ได้
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนไหนของอยุธยาครับพี่
อำเภออุทัยครับ
อ่าอำเภออุทัยอยุธยาก็มาได้นะครับมีนอกจากนกหงส์หยกก็อย่างอย่างที่เห็นไป
ครับผม ครับ
มีนกหงส์หยกแล้วก็มี sun conure
ครับผม
แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น cockatiel
Cockatiel
บางส่วน
บางส่วน แล้วก็ Lovebird บางส่วนครับ
อ่า ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มแล้วกันนะครับที่
ครับ
เราอยากจะแนะนำให้กับผู้ที่สนใจนะครับในสัตว์ปีกแล้วกันนะครับเพราะที่นี่นอกจากนกหงส์หยกแล้วก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับตามที่ได้บอกไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามฟาร์มนี้ด้วยอันนี้เรามีชื่อฟาร์มไหม
ครับผม อา มีครับเป็น
ใช้
Park Farm Ayutthaya ครับ
อ่า Park Farm นะครับก็ติดตาม Park Farm นะครับจังหวัดอยุธยาไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่องทางการติดต่อหน่อยสำหรับ
อ่าก็จะเป็น
ที่นี่
Facebook อะครับ
ครับ
ติดต่อได้เลยครับ Park Farm Ayutthaya
ครับผม
ครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
อ่า
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สองเก้าสอง สามห้าห้าสาม ครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามนะครับปาร์คฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์และก็นกชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับวันนี้ก็มามืดเลยก็อาจจะคุยได้เล็กน้อย
ครับ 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 ครับ
นะครับก็อาจจะสัตว์บางชนิดสัตว์บางตัวอาจจะมองไม่ค่อยชัดก็ไปติดตามในเพจปาร์คฟาร์มได้
ครับผม ได้ได้ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ